ยดูสิ หอมอ่ะ
เฮ้ยผีโพงผีโพง
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
อ๋อจอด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 แพตตี้จอ
โอ้ย
ด
โอ้ยอะไรเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
จอดก่อนได้ไหม ฉันขอถามอะไรเธอสักหนึ่งคำถาม
อะไรอีกอ่ะ
เธอพาฉันอะนั่งรถแว้นไปชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเพื่อไปซื้อสิ่งนี้เหรอ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กอันเนี้ยมันเป็นยาอายุวัฒนะมีโอ้โหวิตามิน A B C ถึง Z กูต้าก็มีกินแล้วผิวใสเด้งดึงดึงดึงเลยนะกุ๊กกุ๊ก
ไอ้กบเนี่ยนะ
ใช่อุ้ยพูดแล้วแบบหืมหิวเลยอะกุ๊กกุ๊กอยากกินอะอุ้ยดูสิ อุ้ย หอมอะ อืม อร่อยกุ๊กกุ๊ก อืม นี่ลองกินดู เดี๋ยวดูก่อน เป็นไง
อร่อย
เห็นไหมฉันบอกเลยว่าอร่อย อืม
เหมือนแบบ เหมือน ไก่ทอดเกรียมๆเป็นไก่ที่ถูกเลี้ยงมาด้วย รำชั้นดี
อืม
กินข้าวเปลือกที่ได้มาตรฐาน
กินแล้วพวกเนี้ยผิวจะใสเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่อุ้ยเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออเริ่มแล้ว
โอ้แก้มแดงเหมือนอมชมพูอุ้ยมาแล้วมาแล้วกุ๊กกุ๊กอืมรสอ่ะ
กรอบมัน
อร่อยไหม กุ๊กกุ๊ก นั่นหลัง
อะไร เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ จมูกแดงๆมีไฟ เฮ้ย ผีโพงผีโพงแล้วรีบไปเร็ว เอาไอ้มาหาถุงมาเร็วเร็วเร็วไปเต้
ตามอยู่ไหมกุ๊กกุ๊ก
ยังตามอยู่เดี๋ยวนะแพตตี้ ทำไมมันยังตามอยู่อ่ะ
เฮ้ยหรือว่า มันมันจะเอาตับไตไส้พุงเราหรือเปล่ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ มันมันเป็นผีโพงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย นี่ไงสิ่งที่มันตามคือกบ
เฮ้ยกบฉันออกเฮ้ยกุ๊กกุ๊กไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้กุ๊กกุ๊กอันนี้มันแพง
เอาให้มันเอาให้มัน มันจะมาหรือเธอมันจะให้หักคอเธอ
เออ
หักคอเธอ
ก็ก็ได้ก็ได้ให้มันก็ได้
จะนอนแล้ว
โอ้
จะสตาร์ทรถไปนะจะไปแล้ว
โอเค
มันกินแล้วมันจะกินไปเลยไปไปไป